สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวหทัยรัตน์ นามสกุลลอดแก้วมาจากมหาวิทยาลัย ศิลปากร คณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ค่ะ สาขาวิชาศิลปะไทย แนวคิดและแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้นะคะ เนื่องด้วยที่ดิฉันเนี่ยเป็นคนใต้อยู่แล้ว จึงมีความผูกพันและประสบการณ์สั่งสมที่เกี่ยวกับประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุ ซึ่งบรรยากาศก็จะเต็มไปด้วยความสุข ความสนุกสนานและความปิติสุข และเมื่อไปได้ไปอ่านวรรณกรรม ก็เกิดเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาค่ะ ข้อคิดที่ แสดงสื่อในงานชิ้นนี้นะคะ คืออยากจะสื่อให้เห็นว่าความเชื่อความศรัทธาที่อยู่ใน วัฒนธรรมและประเพณีของไทยที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาสามารถเป็นเครื่องปรับปรุงและยึดเหนี่ยวสังคมได้ แล้วก็เพื่อแสดงให้เห็นว่าการใช้ชีวิตอยู่เพื่อให้เกิดความเป็นปกติสุขนั้นธรรมะย่อมประเสริฐกว่าสิ่งอื่นใดค่ะ